สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเฉลยโจทย์แบบฝึกหัดวิชาอสมการนะครับก่อนจะเริ่มเฉลยนี่ผมขอ พูดถึงเอกสารก่อนนะเผื่อนักเรียนม.ต้นม.ปลายแวะเข้ามาดูวิดีโอแล้วอยากได้เอกสารประกอบการ เรียนเนี่ยนะครับคือผมจะใส่ตรงคำบรรยายของ Playlist รวมวิดีโอเรื่องอสมการนะครับเรามาทำที่ข้อ 21 ต่อนะครับเหลืออีก 6 ข้อนะครับก็จะจบ การเฉลยชุดที่ 1 นะครับ ข้อ 21 นะครับ มี 4 ตัวนะครับแล้วก็มี a บวก b นะครับ a บวก b บวก c บวก d คูณกับ 1 ส่วน a บวก 1 ส่วน b บวก 1 ส่วน c บวก 1 ส่วน d มากกว่าเท่า 16มันมีอย่างนี้เราแน่นอนเราควรจะนึกถึง AM HM inequality นะครับ 21 เขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็คือจาก AM มากกว่าเท่ากับ HM เนี่ย นะครับ เรารู้ว่า a บวก b บวก c บวก d ส่วน 4 นะครับ มากกว่าเท่ากับ 4 ส่วน 1 ส่วน a บวก 1 ส่วน b บวก 1 ส่วน c บวก 1 ส่วน d ดังนั้นตอนนี้ทุกอย่างเป็นบวกหมดนะครับผมยังไงเวลาจะใช้ AM HM equality เนี่ย เราไม่เอาตัวเป็นลบอยู่แล้วนะ ดังนั้น เราใช้ AM HM กับตรงนี้แล้วก็ทุกอย่างเป็นบวกหมดดังนั้นผมคูณไขว้ได้เลยนะครับดังนั้นถ้าผมคูณไขว้อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเหมือนตัวโจทย์เลยนะครับก็คือตัวนี้คูณตัวนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอานี้คูณไปปุ๊บก็จะเป็น16ทันทีก็เลยจบข้อ21นะครับ ต่อไปข้อ22ครับ มันมี a ส่วน b บวก b ส่วน c บวก c ส่วน d บวก d ส่วน a นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะ มากกว่าเท่ากับ4เท่าของ4ตรงนี้คูณกันถอดรากที่4นะครับโดย AM GM equality นะครับ แล้วก็ถอดรากที่4นะครับก็ตรงนี้มันตัดกันนะ a เนี่ย b ตัด b c ตัด c d ตัด d a ตัด a ดังนั้นคูณกันตรงนี้ตอบ1 1ถอดรากที่4ก็ตอบ1ก็เลยสรุปว่า ตัวนี้มากกว่าเท่ากับ4แค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้มันเริ่มเลอะเทอะแล้วดังนั้นผมจะไปเขียนหน้าถัดไปนะครับนี่ครับมาดูข้อ23นะครับ23ก็คือเอา x 1บวกถึง xn คูณกับ1ส่วน x 1บวกถึง1ส่วน xn อันนี้ก็จริงๆก็คือมันมาจากข้อ21แหละแต่ว่าอันนี้ผมเอา n ตัวแล้วดังนั้นผมก็จะนึกถึง AM HM inequality สำหรับ n ตัวนะครับเขียนเป็นอย่างนี้ว่าจากนะครับ AM HM inequality เนี่ยเรารู้ว่า AM มากกว่าเท่า HM เนี่ย ก็คือ x 1บวก x 2บวกไปเรื่อยๆจนถึง xn เนี่ยส่วน n นะครับมันจะมากกว่าเท่ากับ n หารด้วย1ส่วน x 1บวก1ส่วน x 2บวกไปเรื่อยๆจนถึง1ส่วน xn ดังนั้นเวลาเราคูณไขว้นะครับคือเอานี้แล้วก็เอาตรงนี้มาคูณไขว้เนี่ยมันก็จะเหมือนในโจทย์นะครับตามเนี้ยนะครับแล้วก็ พอย้ายคูณไปตรงนี้ก็จะได้ n กำลังสองเหมือนในโจทย์เหมือนกันนะครับก็เลยจบการพิสูจน์ อย่าลืมว่าทุกอย่างเป็นบวกหมดนะนั้นคูณไขว้ได้ตามปกติ ไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนเครื่องหมายอะไรทั้งนั้น ต่อไปมาดูข้อ 24 นะครับ จงหาคำตอบของอสมการนี้ข้อ 24 ครับ โจทย์เดี๋ยวขอลอกโจทย์ก่อนนะ 4x กำลังสองส่วน1ลบ square root 1บวก 2x กำลังสอง 2x บวก9อย่างแรก ก็คือ เราต้องดูก่อนว่า x ห้ามเป็นอะไรนะมันมีตัวส่วนอย่างเงี้ยนะครับเราจะได้ ไม่เอามารวมกับคำตอบนะครับดังนั้นก็คือผมให้อันนี้มาละให้สมการมาสมการนี้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่างแรกก็คือผมต้องรู้ว่า1บวก 2x เนี่ยต้องมากกว่า0แน่ๆเพราะมันอยู่ใน square root เพราะฉะนั้นก็เลยอันนี้ย้ายข้างธรรมดานะครับก็จะได้ว่า x มากกว่าเท่ากับลบ1ส่วน2นะครับ อันนี้คือเพราะมันเป็นตัวใน square root ต้องมากกว่าเท่า0ต่อไปมันเป็นตัวส่วนครับดังนั้นตัวนี้ห้ามเป็น0นะครับ ซึ่ง1ลบ square root 1บวก 2x เนี่ยนะครับเท่ากับ0เนี่ยก็ต่อเมื่อ square root 1บวก 2x เท่ากับ1ยกกำลังสองทั้งสองข้างได้นะครับเพราะว่า มันเป็นบวกอยู่แล้ว ก็คือก็ต่อเมื่อ แก้สมการมา x เท่ากับ0ดังนั้น จากโจทย์ปุ๊บเราจะสรุปได้ทันทีว่า x ต้องห้ามเป็น0เนาะเพราะว่าถ้า x เป็น0ก็คือตัวส่วนเป็น0นะครับ เพราะฉะนั้น x ต้องไม่เท่ากับ0พอ x ไม่0ตัวส่วนตรงนี้ก็ปลอดภัยแล้วก็เวลา x มากกว่าเท่ากับลบ1ส่วน2เนี่ยตัวข้างใน square root ก็ปลอดภัยทุกอย่างครบเรียบร้อย ดังนั้น ถ้าเราเริ่มต้นจากสมการนี้เราก็จะสรุปได้ทันทีว่า x ต้องมากกว่าเท่ากับลบ1ส่วน2และ x ไม่เท่ากับ0นะครับ เรากำหนดนี้ได้เลยนะครับเพราะพวกนี้ไม่ใช่คำตอบของอสมการแน่นอน ต่อมาครับ ผมสามารถคูณไขว้ไปตรงนี้ได้นะครับโดยทั่วไปเวลาแก้สมการคูณไขว้ไปเรื่อยไม่ได้นะครับแต่ในข้อนี้เนี่ย มันเป็นยกกำลังสองอยู่พอยกกำลังสองปุ๊บเนี่ยยังไง เครื่องหมายก็คือเป็นบวกหรือ0เท่านั้นแล้วเราไม่เอา0แล้วด้วยเพราะว่าเราแก้เรียบร้อยแล้วนะว่า พอเราไม่เอาตัวส่วนเป็น0นะครับคือ x ไม่เท่ากับ0เนี่ยตัวส่วนก็ไม่เป็น0ดังนั้นตัวนี้เป็นบวกแน่ๆพอเป็นบวกเราสามารถ คูณไขว้โดยที่เครื่องหมายไม่เปลี่ยนได้นะครับดังนั้นก็เลยออกมาเป็น ว่าอสมการนี้นะครับ สมมูลกับ 4x กำลัง2น้อยกว่า 2x บวก9คูณกับ1ลบ square root 1บวก 2x ทั้งหมดกำลัง2นะครับ แล้วก็กระจายไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้กระจายยังไงมันสมมูลกันอยู่แล้วนะครับ ก็ต่อเมื่อ ก็ท่องสูตรครับหน้า2ลบ2หน้าหลังนะครับ แล้วก็บวกหลังกำลัง2อย่างนี้เรียบร้อย เราก็คำนวณก่อนแล้วกันนะครับ 2x บวก9แล้วก็ มันจะมีเนี่ยนะครับ1กับ1ก็เป็น2นะดังนั้นมันมี2บวก 2x ลบ2ตัวเนี้ยดังนั้นผมดึง2ไปได้แล้วกันนะดึง2ไปเลยแล้วกันเนาะก็จะเหลือ1บวก x ลบ square root 1บวก 2x นะครับ นะ แล้วก็ผมหาร2ทั้งสองข้างแล้วกันนะครับ2เอา2หารทั้งสองข้างได้เพราะ2เป็นบวกแล้วก็ เครื่องหมายไม่ต้องเปลี่ยนหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่รู้ว่าเป็นลบก็หารได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องสลับเครื่องหมายแค่นั้นเอง ได้ตามนี้ละแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับต้องนั่งคูณนะครับ ผมก็ มี 2x บวก9เนี่ย คูณกับ1บวก x กับอีกตัวก็คือ 2x บวก9คูณกับ square root 1บวก 2x นี้แล้วกันนะแล้วกระจายออกมาเลย 2x บวก 2x กำลัง2บวก9บวก 9x นะครับแล้วอันนี้ลอกมาก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ มีอะไรตัดกันบ้าง 2x กำลัง2ตัดกันนะครับ แล้วก็จะเหลือ 11x บวก9นะครับตรงนี้ กับเหลือตรงนี้ผมย้ายข้ามมาตรงนี้เลยแล้วกันนะดังนั้นมันก็จะออกมาเป็นการย้ายข้างของแบบบวกลบนี่ย้ายได้เลยนะไม่ได้ต้อง กังวลเครื่องหมายบวกลบอะไรทั้งนั้น แก้สมการนี่ ต้องระวังเวลาจะคูณหรือหารแค่นั้นแหละว่าต้องรู้เครื่องหมายนะครับถ้าไม่รู้เครื่องหมายก็ ทำอะไรไม่ได้นะได้ตามนี้ละสรุปว่าสมการที่เราต้องการแก้เนี่ยมันสมมูลกับสมการด้านล่างสุดพอมี square root อย่าเพิ่งยกกำลังสองอย่างรวดเร็วนะเวลามีอย่างนี้น้อยกว่าอย่างนี้แล้วไปยกกำลังสองสองข้างทันทีเนี่ย ไม่ได้นะครับโดยทั่วไปเพราะว่าเราไม่ได้รู้ว่าเวลา a น้อยกว่า b เนี่ยมาบอกก็ต่อเมื่อ a กำลังสองน้อยกว่า b กำลังสองอย่างนี้กลายเป็นผิดนะครับคือเราต้องรู้ต้องเช็คก่อนว่าเป็นบวกทั้งคู่นะครับ เป็นบวกทั้งสองข้างถ้าเป็นบวกทั้งสองข้างเนี่ยจะทำอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่ได้เช็คทำไม่ได้นะครับ เรามาดูเช็คกันครับก็คือเรา เนี่ยมาดูเงื่อนไขตรงนี้นะครับเรามี x มากกว่าเท่ากับลบ1 2และ x ไม่เท่ากับ0ด้วยนะมาดูก่อนว่าแต่ละข้างเป็นบวกไหม2x นะครับบวก9เนี่ยเป็นบวกไหมคือตอนนี้ x มากกว่าเท่ากับลบ1ส่วน2เนาะ ดังนั้นอันนี้เป็น8นะครับ ดังนั้นก็มากกว่า0อยู่แล้วดังนั้นอันนี้มากกว่า0แน่นอนนะครับส่วนนี้เช่นกันนะ มันเป็นมากกว่าเท่า0อยู่แล้วเนาะเพราะมันใส่ square root อยู่ ต่อไปตรงนี้ครับ 11x บวก9เนี่ย คือเราต้องดูว่า 11x บวก9เนี่ยนะครับ มันมากกว่าเท่ากับ0ไหมนะครับก็คือ x ต้องมากกว่าเท่ากับ ลบ9ส่วน11ซึ่งลบ9ส่วน11นี่ มันอยู่ข้างซ้ายของลบ1 2เนาะ นะ ดังนั้นก็เนี่ยเพิ่มหน้าก่อนนะเริ่มที่ไม่พออีกแล้ว ดังนั้นก็คือเรามากกว่าเท่ากับลบ2มันก็มากกว่าลบ9ส่วน11คราวนี้เวลาเช็คก็อาจจะคูณไขว้ธรรมดาก็ได้นะ คูณไขว้นี้18นี่11แสดงว่าอันนี้มากกว่านะครับแล้วก็พอใส่ลบนะครับเอาลบคูณ2ข้างก็เลยอย่างนี้เรียบร้อย ดังนั้นสรุปว่า เราทำได้นะครับว่าทั้งสองข้างเป็นบวกดังนั้นผมก็เขียนก่อนนะว่า จาก x มากกว่าเท่ากับลบ1ส่วน2เนี่ยเราเลยได้ว่า 2x บวก9นะครับซึ่งคำนวณไปแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะ แล้วก็ 11x บวก9จริงๆผมคำนวณนี้ก็ได้นะ11คูณลบ1ส่วน2เนี่ยนะ เพราะที่เหลือมันบวกหมดอยู่แล้วก็เป็นลบ11ส่วน2บวก9ซึ่งก็คือ7ใช่ไหมเดี๋ยวนะ18 7ส่วน2นะครับซึ่งมากกว่า0สรุปทุกอย่างมากกว่า0หมดดังนั้น ผมก็บอกได้ว่าอสมการเนี่ย สมมูลกลับนะ ก็คือยกกำลังสองสองข้างได้นั่นแหละนะ ก็คือยกกำลังสอง ตรงนี้ยกกำลังสองสองข้างได้ละเพราะอย่างเป็นบวกหมดก็เลยออกมาเป็น กระจายครับทำอะไรไม่ได้แล้วนะแล้วก็ หน้ากำลังสอง สองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ หน้ากำลังสอง แบบนี้ คูณต่อครับเอา1ไล่คูณก็จะมีต่อไปเอา2ไล่คูณครับ4 2 8 x กำลัง3มีอะไรตัดกันบ้างนะครับ81ตัดกันตรงนี้นะครับ 8x กำลัง3ผมลอกมาก่อนแล้วกันไม่มีจับคู่อยู่แล้ว 8x กำลัง3นะครับ แล้วก็ x กำลัง2ดู x กำลัง2บ้างครับเรามี 4x กำลัง2แล้วก็ 72x กำลัง2ดังนั้นเป็น 76x กำลัง2แล้วมาลบกับตัวนี้นะครับ 76x กำลัง2ลบกันเนี่ยดังนั้นย้ายมาเนี่ยก็จะเป็นลบ 45x กำลัง2นะครับต่อไป รวมตรงนี้มั้งครับ 36x กับ 162 นะครับ มันก็จะเป็น 198 นะครับ 198x ดังนั้นตัวนี้รวมกันเป็น 198 ก็ตัดนี้ตรงนี้พอดีสรุปเสร็จแล้วเราตัดกันเสร็จแล้วนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ผมดึง x กำลังสองออกมานะครับ ก็เหลือ 8x ลบ 45 น้อยกว่า 0 นะครับ ตอนนี้เรา x ไม่เท่ากับ 0 อยู่แล้วนะ ดังนั้น x กำลังสองเนี่ย x กำลังสองมากกว่า 0 นะ รู้มากกว่า 0 ก็คือรู้เครื่องหมายก็หารทั้งสองข้างได้นะครับ ก็เหลือ 8x ลบ 45 น้อยกว่า 0 ซึ่งก็คือ x น้อยกว่า 45 ส่วน 8 นั่นเอง ก็นี่คือคำตอบของอสมการนี้นะครับ ก็จบข้อ 24 นะครับ มันเป็น ข้อสอบ IMO ปี 1960 นะครับ ต่อไปดูข้อ 25 ครับ จงพิสูจน์ว่า ถ้า n เป็นจำนวนเต็มบวก แล้วส่วนเศษนะครับ fractional part ของ square root 4n กำลังสองบวก n มีค่าน้อยกว่า1ส่วน4สำหรับคนที่ไม่รู้นิยามของ fractional part เดี๋ยวผมทบทวนให้อย่างรวดเร็วก่อนนะครับ ก็คือมันจะมี 2 คำครับ ก็คือว่าคำว่า floor ของ x กับ fractional part ของ x นะครับ floor ของ x อันนั้นคือจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่ไม่เกิน x นะครับ ขอเขียนย่อๆนะจำนวนเต็ม ครับมากสุด ที่ไม่เกิน x นะครับ ส่วน fractional part ก็คือตามนิยามคือ x ลบ floor x นะครับตัวอย่างเช่น สมมุติผมถามถึง floor ของ 4.2 เนี่ยจำนวนเต็มที่ไม่เกิน 4.2 แล้วมากสุดก็คือ 4 นะครับ ส่วน fractional part ของมันเนี่ยนะครับ ตามนิยามก็คือจะเป็น 4.2 ลบกับ floor นะครับ ก็คือ 0.2 นะครับเนี่ย มันก็คือเศษเศษตรงนี้ 0.2 นะครับ 4.2 เศษเศษมันคือ 0.2 อย่างนี้เป็นต้น แล้วในข้อนี้ให้แสดงว่าไอ้ fractional part ของตัวเนี้ยมีค่าน้อยกว่า1ส่วน4นะครับ มีค่าน้อยกว่า1ส่วน4วิธีทำโจทย์ประเภทนี้ก็พยายามทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์เงี้ยแล้วเทียบที่มันอยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็หา floor เพราะยังไง fractional part ตามนิยาม ก็คือตัวมันลบกับ floor ของมันเงี้ยนะครับ ดังนั้น ตรงนี้เนี่ยผมก็จะเขียน 4n 2บวก n เนี่ยพยายามทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับพอ 2 หน้าหลังเนี่ยก็จะเป็น n นั้น หลังกำลังสองผมก็เลยลบทิ้งด้วย1ส่วน16นะครับ มันก็จะ ตรงกับ 4n กำลังสองบวก n ละ ดังนั้นผมเขียนได้โดยง่ายว่า ครับมองจากตรงนี้ 4n กำลังสองเนี่ยมันก็จะน้อยกว่า 2n บวก1ส่วน4ทั้งหมดกำลังสองนะครับ แล้วก็เห็นได้ชัดว่ามากกว่า 2n ทั้งหมดกำลังสองเฉยๆนะครับ ก็คือมากกว่า 4n กำลังสองเนี่ยอย่างเงี้ย ก็คือ 2 ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ เป็นกำลังสองที่อยู่ ใกล้ๆกับตรงนี้ละ นะครับ ซึ่งอันนี้คือ 2n ทั้งหมดกำลังสองนะดังนั้นเวลาผมถอด root ครับ ทุกอย่างเป็นบวกหมดนะ ดังนั้นถอด root ก็ถอด root ตลอดได้ก็เหลือ 2n กับ 2n บวก1ส่วน4นะครับ ดังนั้นเวลาเราดูรูปนะครับ ก็คือ 2n อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ 2n บวก1แล้วกันนะ 2n บวก1ส่วน4อยู่อย่างนี้แล้วกัน ไอ้ค่าที่เราสนใจเนี่ยนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย มันอยู่ระหว่าง 2n กับ 2n บวก1ส่วน4ดังนั้น floor ของมันครับจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่ ยังไม่เกิน ตัวนี้นะครับก็คือ 2n เนาะเพราะถ้า 2n บวก1นี่มันเกินละ ดังนั้นเราเท่ากับ 2n นะครับ floor ของตัวเนี้ย เท่ากับ 2n ส่วน fractional part ของมันนะครับ มันก็คือตัวนี้ตัวมันเองนะ ลบกับ floor ของมันก็คือ 2n เนี่ยนะครับ อันนี้คือนิยามแต่ว่า เราต้องนึกถึงตัวนี้ด้วยนะว่าเราทำไปแล้วเนี่ยว่าตรงเนี้ยน้อยกว่า 2n บวก1ส่วน4นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็เลยน้อยกว่า 2n บวก1ส่วน4ลบ 2n ซึ่งก็คือ1ส่วน4เราก็เลยสรุปว่า fractional part ของมันเนี่ยน้อยกว่า1ส่วน4นั่นเองนะครับ หรือถ้าใครถนัดดูรูปก็จะเห็นแล้วเนาะว่าตรงเนี้ย for 2n แล้วก็ square root ของตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ ดังนั้นยังไง fractional part ซึ่งก็คือตรงนี้นะครับที่มันเศษเศษตรงนี้ยังไงเศษตรงนี้นะครับมันก็ต้องน้อยกว่า1ส่วน4นะครับเพราะความยาวทั้งหมดนี่คือ1ส่วน4แล้วความยาวตรง fractional part ตรงนี้นะครับ มันก็เลยน้อยกว่า1ส่วน4ตามรูปก็ได้นะครับ ก็จบ ข้อนี้นะครับ ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายครับข้อ 26 พูดมากเริ่มเหนื่อยนะ ขอพักอีกแป๊บนึงนะครับ ข้อสุดท้ายละ มาดูข้อ 26 นะครับ โจทย์บอกว่าให้ b มากกว่า 0 แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ a เนี่ยให้พิสูจน์อสมการนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก่อนนะ ก็คือ1ส่วน8นะครับ แล้วก็ a ลบ b กำลัง2ส่วน a นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ a บวก b ส่วน2ลบ square root ab นะครับ แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ1ส่วน8 a ลบ b กำลัง2นะครับ ส่วน b นะครับ โอเค มาพิสูจน์กันครับ ทางหนึ่งก็คือนั่นแหละจัดรูปแล้วก็ลดรูปให้มันดูง่ายง่ายลงก่อนแล้วค่อยทำต่อทีหลังก็ได้นะครับ เช่น อันแรกก่อนนะ สมมุติผมใส่เบอร์กันนะมันมี2อสมการเราต้องพิสูจน์ทีละอันอยู่แล้วนะครับ มาดูอันที่ 1 ก่อนนะครับ square root ab นะครับก็ต่อเมื่อ ผมเอา 8 คูณทั้งสองข้างได้นะครับ อสมการก็ยังสมบูรณ์กัน พอเอา 8 คูณมันก็จะเป็น 4 a บวก b ลบ8 square root ab นะครับ ซึ่งก็คือ เดี๋ยวลืมเขียน ผมมองเป็น ผมดึง 4 ออกมาแล้วกันนะ ก็เป็น a บวก b ลบ2 square root ab นะครับ มันจะได้เป็น แบบยกกำลังสองเหมือนกันนะ มันคือ square root a ลบ square root b ทั้งหมดกำลังสองนะครับ นั้นผมย้ายข้าง a ไปด้วยแล้วกัน แล้วย้าย ตอนนี้ทุกอย่างคูณไขว้ได้หมดเพราะว่าเป็นบวกนะ ดังนั้น ผมเอา a คูณไขว้ตรงนี้เป็น 4a ได้นะ แล้วตรงนี้มันยกกำลังสองอยู่ ดังนั้นผมก็ย้ายมาหารตรงนี้ได้ อ๋อ ลืมไป เพราะว่ามันอาจจะเป็น0ดังนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอโทษครับ ผมอย่างนี้ก่อนแล้วกันแป๊บนึง ผมลองแทน a เท่ากับ b ไปก่อน ก็คือผมต้องแยกเคสก่อน a เท่ากับ b เนี่ย ถ้า a เท่ากับ b จะเห็นว่า ตรงนี้มัน0เลยถูกไหมตรงนี้มัน0แล้วก็ตรงนี้ก็จะ a บวก a ส่วน2ก็คือ a square root a คูณ a ก็คือ a ดังนั้นตรงนี้ก็0นะครับ แล้วตรงนี้ก็0ดังนั้นถ้า a เท่ากับ b เนี่ย ทุกอย่าง เท่ากับ0เท่ากันหมดนะครับ เท่ากันหมด ดังนั้นมันก็คือเป็นจริงนะครับ ดังนั้น สมการ เป็นจริงนะครับ พอ a เท่ากับ b สมการเป็นจริงแล้ว ดังนั้นผมก็เลย คิดกรณีเฉพาะที่ a ไม่เท่ากับ b แล้วกันนะสมมุติ a ไม่เท่ากับ b อันนี้ผมต้องทำเพราะว่าเนี่ยผมอยากย้ายไปหาร แล้วก็ ถ้า a เท่ากับ b มันย้ายหารไม่ได้มันกลายเป็น0ตอนนี้ผมก็เลยคิดแยกต่างหากว่าถ้า a เท่ากับ b เนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่าง obvious นะครับ แล้วก็สมมุติว่า a ไม่เท่ากับ b แล้วก็ค่อยทำไล่ลงมาอย่างเงี้ยนะ ดังนั้นผมย้ายข้างได้ละ มันก็จะเป็น a ลบ b กำลังสองนะครับ หารด้วย square root a ลบ square root b กำลังสองอย่างนี้ แล้วตรงนี้มันตัดกันได้นะครับ มันจะได้เหลือน้อยๆหน่อย ก็คือ a ลบ b เนี่ยนะครับ เราก็มองได้ว่ามันคือ square root a ลบ square root b คูณกับ square root a บวก square root b นะครับ ดังนั้นมันตัดกันก็เหลือ square root a บวก square root b ยกกำลังสองนะครับ อย่างนี้ แล้วก็กระจายออกมาเลยก็จะเป็น a บวก2 square root ab บวก นะหลังกำลังสองเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัดกันอีกนะครับ ก็จะเป็น2 square root ab บวก b น้อยกว่าเท่ากับ 3a ตอนนี้ลดรูปเหลือง่ายลงมากแล้วนะ เราก็บอกว่าจากนะครับ b น้อยกว่าเท่ากับ a เนี่ย ดังนั้นนะครับ 2 square root ab บวก b น้อยกว่าอะไรนะ ก็จะเป็นน้อยกว่า2 square root a คูณ a บวก a เนาะซึ่งก็ออกมาเป็น 3a ตามต้องการ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่า ตรงประโยคเนี่ยนะครับ ประโยคนี้เป็นจริง นะครับ ก็คือ2 square root ab บวก b เนี่ยนะครับ น้อยกว่าเท่ากับ 3a ละ พอประโยคนี้เป็นจริงแล้วเราทำได้ว่ามันก็ต่อเมื่อกันเนี่ยคือสมมูลกัน เราก็เลยสรุปได้ว่าสมการตัวนี้ก็เป็นจริงด้วย ซึ่งก็คือ เราพิสูจน์อันที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปอันที่2เนี่ยมันก็น่าจะคล้ายๆกันแหละเนาะ เพราะว่าหน้าตามก็เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้มันเอาหารด้วย b แค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมขอใช้อันเดิมเลยแล้วกันนะ จะได้ประหยัดเวลา ดังนั้นก็คือแทนที่ ผมจะเขียนใหม่หมดเนี่ย จริงๆก็คือเราต้องการแสดงว่า ถ้าตรงนี้เป็น b เนี่ย ตรงนี้จะเป็นมากกว่าเท่ากับนั่นเองเนาะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์ แล้วมัน equivalent กับอะไร ดังนั้นผมเลียนแบบมันเดิมไปก่อนนะครับ ขอโทษครับ เลียนแบบเดิมไปก่อนก็ อันนี้มันก็จะเป็น เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมกดอะไรผิด เอ๊ะมันดูหน้าตาแปลกไปนิดนึงนะ ช่างมัน อันนี้ก็จะเป็น b ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้เป็น มากกว่าเท่ากับนะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น b ใช่ไหมครับ อันนี้มากกว่าเท่ากับเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็น b และนี่ก็เป็นมากกว่าเท่ากับ นะครับ แล้วก็พอย้ายข้างไปตรงนี้ก็จะเป็น b นะครับ แล้วก็ย้ายหารมาเหมือนเดิม แล้วก็แล้วเครื่องหมายก็เป็นมากกว่าเท่ากับ เครื่องหมายเป็นมากกว่าเท่ากับ นะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็น b อย่างเงี้ยนะ อันนี้ผมแค่เขียนคร่าวๆให้ฟัง ถ้าดูงงๆเนี่ยไปนั่งเขียนใหม่ก็ได้นะครับ ก็คือคล้ายๆว่าเลียนแบบตอนพิสูจน์อันที่1เนี่ยในอันที่2เนี่ยแค่เปลี่ยนจาก a เป็น b แล้วเปลี่ยนจากน้อยเป็นมากเฉยๆนะ ทำมาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย พอทำเสร็จ นะครับ มันก็จะเป็น อย่างนี้ ก็คือพอทำเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงบรรทัด2บรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น a บวก2 square root ab บวก b มากกว่าเท่ากับ 4b อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์ ซึ่งก็คือ a บวก2 square root ab มากกว่าเท่ากับ 3b นะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็นบรรทัดสุดท้ายจะกลายเป็นอันนี้ ดังนั้นถ้าเราพิสูจน์บรรทัดสุดท้ายได้เนี่ยว่าเป็นจริง แล้วมันสมมูลกับบรรทัดแรก เราก็เลยสรุปว่าบรรทัดแรกเป็นจริง ซึ่งก็คือ อันที่2นั่นเองนะครับ ทำยังไงแล้วก็บอกว่าจาก b a มากกว่าเท่า b เนาะที่เขาตั้งไว้ดังนั้น a บวก2 square root ab เนี่ยก็เลยมากกว่าเท่ากับ b a มากกว่าเท่ากับ b นะครับ แล้วก็ a มากกว่าเท่ากับ b อย่างนี้นะก็เลยออกมาเป็น 3b ก็เลยจบการพิสูจน์ข้อ 26 นะครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ขอเชิญชวนให้กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคอนเทนต์ทางคณิตศาสตร์ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ